ที่พระราชวังเคียงบ็อกใจกลางกรุงโซครับผมกำลังนั่งพูดคุย,ยกับเท่าแก่น้อยครับเจ้าของธุรกิจสาหร่ายมูลค่าหลายพันล้านด้วยกันครับเขาได้เล่าถึงชีวิตของเขาเลยครับตั้งแต่อายุ19ปีที่จะต้องดิ้นรนครับในการผลักด,ดันให้ธุรกิจของเขาเกิดให้ได้โดยเฉพาะตอนที่7 1เ่นอีเครับตกลงไฟเขียวให้เท่าแก่น้อยไปวางขายอยู่ในร้านของเขานั้นเขามีเวลาเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นแหละครับที่จะต้องทําให้ได้ถึงเป้า กับยอดสั่งซื้อตอนนั้นโรงงานมีคนประมาณยีคสิบคนเลยช่วง7จดวันทุกคนไม่ได้หลับได้นอนแต่เพิ่ันเป็น30คนช่วงวัน3าวันสุดท้ายาะเอาเพื่อนพี่สาวเอาญาิเอาทุกอย่างช่วยกันหมดเลยคณะส่ง8โมงแต่เที่ยงแล้วผมยังแพ็คของอยู่เลยครับประมาณบ่ายโมงผมทำเสร็จด้วยความกลัวว่ากลัวเขาจะไม่รับของเพราะจัดซื้อทางเซเว่นบอกว่าถ้าคุณส่งไม่ตรงเวลาเนี่ยคุณจะต้อง ไปส่งอีก2อาทิตย์นะแล้วพี่วุฒิคิดดูดิคนผลิต10วันอะห้า่าจะได้ห้าหมื่นซองอะ่ะแล้วต้องไปเสียเวลาอีก2อาทิตย์อะอเสียโอกาสทางธุรกิจขนาดไหนแล้วเครียดแค่ไหนครับผมก็เลยเฮ้ยสงสัยต้งองอใช้ความเป็นเจ้าของละขับรถนําหน้ารถหกล้อไปเลยขับสกัดเหมืนกกอนกันเหรออะแบบเฮ้ยผมเจ้าของนะอะไรเงี้ยแต่พอไปถึงปุ๊บไปเจอเช็คเกอร์บอก,บอกผมมาจากเขาแก่น้อยครับผมเนี่ย ผมทําผลิตครั้งแรกใหเซเว่นเนี่ยพอดีมาชานิดน้งยังให้ผมให้ผมลงของเลยนะผมคิดว่าเขาคงคงในใจผมคิดั่งตดในแง่ลบเลยนะเฮ้ยไม่ได้เขาคงไม่ลงแต่เขากตอบว,ว่าอ๋อช่องนั้นเลยช่องสิบเอ็ดเนี่ยไปลงเลยช่องนี้ลงได้เลยน้องลงได้เลยผมก็รีบไปบอกพี่ชายให้เขาให้ลงนะนช่องสิบเอ็ดรีบไปลงเลยพี่ชายให้พูดอะไรเลยย,เลยิ่งกระดาษจะช่วยผมว่าอะไรเรื่องําลาผมไหลแบบเยอะเนียเพราะว่าผมไม่นอนมาสองสามวันเลยฮะมีหน้าแล้วเขาถึงแบบ คือเซเว่นเขาไม่ได้อะไรคือเขาอาจจะมีกฎระเบียบแต่ว่าเขาเห็นผมเลือดกำลังไหลคือแบบเขาก็เลยแบบเฮ้ยเพาเลือดผมเขาเลยแบบให้ผมได้ลงอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ธุรกิจของเขาเติบใหญ่ขึ้นแล้วเลยครับจากเดิมที่มีพนักง,งานเพียงแค่ไม่กี่คนทํางานกันอยู่หลังบ้านวันนี้เขามีพนักง,งานกว่าพันคนครับบนเนื้อที่ของโรงงานที่มีมากกว่า10บไร่ด้วยกันและจะบอกให้เลยนะครับว่าไม่มีใครคิดเลยครับว่าแบรนด์ยี่ห้อเท่าแก่น้อย จะกลายเป็นแบรนด์ที่ดังระดับเอเชียไปซะแล้วที่สำคัญครับทั้งหมดเกิดขึ้นจากผู้ชายที่หลายคนยังเรียกว่าเป็นวัยรุ่นชีวิตของเขาประสบความสาเร็จเพราะอะไรและเขามีปรัชญาอะไรบ้างในการทำงานผมเชื่อว่าคงมีหลายคนอยากจะรู้ครับคนที่จะประสบความสาเร็จนะผมคิดว่าต้องมี3าอย่างด้วยกันคือหนึ่งหนึ่งถามสถามส <3, S 2> ถามอีกถามหมดเลยคุณถามทุกคนทุกอ,อย่างเลย ผมอยากรู้เลยผมถามหมดอย่าง,อางตอนที่ผมทําเก่ารัดเนี่ยครับสมัยก่อนเนี่ยผมไม่มีข้อมูลเลยเลยนะครับแต่ผมอยากทาอ่ะแตอกอ,แตอย่างนี้ทำไมต้องแช่นะเก่าลัดทำไมต้องลัวไดห้หินทาไมคือบางคนก็บอกจริงบ้างไม่จริงบ้างคือพอถามรวมๆรับเป<ง>็นสิบเนี่ยประเมินกันแล้วมันต้องใช่ได้รับแรงบันดาลใจจากใครมากที่สุดในเร่ของธุรกิจถ้าเกิดเป็นครอบครัวผมได้รับจากคุณพ่อเพราะว่าผมเห็นป้าผมเป็นนักธุรกิจมาก่อนคือมันมันรู้สึกว่ามันเทเพราะวา่าป้าเดินไปไหนเฮ้ยหรือไปทางตรงนี้ไปทาง,งนี้คือแบบสั่งงานคนได้อ่ะรู้สึกว่าเป็ย แต่ที่สาคัญยิ่งกว่านั้นดูเหมือนกับว่าสิ่งที่เท่าแก่น้อยชอบทํามากที่สุดก็คือคลุกคลีกับสาลายของเขานั่นเองนะครับผมสามารถอยู่กับมันได้วันเนียวสิบชั่วโมงสาลายด้วยนะแต่สำหรับคนที่ไม่มีความไม่มีความชอบหรือว่าบร,ริษัทใหญ่ที่มันมาทำเนี่ย mm. เขาอาจจะมีสินค้าเป็นร้อยเป็นพันอย่างเขาโฟกัสสินค้าได้วันละกี่ชั่วโมงพี่บุ๊ดดี้สามสี่ชั่วโมงแต่ผมผมคิดว่าผมโฟกัสกับสินค้าได้วันล้วสิบชั่วโมงก็พี่ก็ลองดูว่าใครจะทำอะไรได้มากกว่ากัน ตอนนี้เราส่องออกในประเทศไหนบ้างทุกที่ในเอเชียฮะ,ฮะเว้นประเทศญี่ปุ่นทุกที่ในเอเชียยกเว้นญี่ปุ่นใช่<ม>เราจะติดเรื่องโคตา้าเพราะว่าต้องมีโคตา้านําเข้าอเมริกากับยุโรปเมื่อไหร่จะเจอเท่าแก่น้อยอเมริกามีฮะมีด้วยมีมีแต่เราไม่ได้โฟกัสตลาดที่อเมริกาในปีที่สองพันห้าสิบสองม, 5, 52, มีตค,คนบอกว่าธุรกิจทั่วโลกจะย่ำแย่ท่าแก่น้อยมองว่ายังไงครับคืออย่างงี้ครับพี่พี่วูดี้คือผมคิดว่าคนเราจะทาอะไรสักอย่างจะเริ่มทาอะไรสักอย่างนะ ต้องเริ่มจากทาศนสติตของตัวเองก่อนปีนี้ใครๆก็บอกว่าเขาจริงรแต่พี่วินดี่อย่าลืมว่างานศพเนี่ยมันยังมีสักเบล์มีคนขายโจ๊กมีคนขายผงรีดคือจะบอกว่าม่มีโอกาสอยู่นั้นแหละแต่คุณต้องหาโอกาสได<อ>้ว่าคุณจะหาได้มากน้อยคุณจะเป็นอะไรในนั้นฮะคุณจะเป็นศพหรือเปล่าครหรือคุณจะเป็นขายคนขายพผงลีดครับครับแต่ถ้าแบบพ้อแก่น้อยเนี่ยคือไม่ใช่ศพแน่นอนตั้งเป้าไว้กี่ล้านครับปีนี้สองพันครับสองพันล้าน ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ติดตามชมอยู่เนี่ยคงจะได้ข้อมูลมากมายเกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกิจต่างๆนานาเนี่ยถ้าใครที่ดูอยู่เพิ่งเริ่มต้นเนี่ยคุณมีอะไรจะบอกเขาเพื่อเป็นแรงบันดาลใจครับคุณต๊อกสำหรับส่วนตัวผมนะฮะผมผมถ้าคนที่กำลังเริ่มทำธุรกิจอยู่หรือกำลังจะหรือกำลังจะทำผมอยจะบอกว่าถ้ามีอุปสรรคอะไรเนี่ยทำให้คุณท้อแท้เนี่ยอย่ายอมแพ้คือไม่ว่าคุณจะทำแล้วคุณพลาดหรือว่าคุณหมดเงินหมดทรัพย์สินหมดอะไรหมด แต่สิ่งสำคัญที่คุณต้องไม่หมดคืออย่าหมดกำลังใจเพราะถ้าเราหมดกำลังใจเราจะไม่สามารถเดินต่อไปได้คือถ้าเรายอมแพ้นั่นแหละคือแพ้จริงๆแต่ถ้าเราไม่ยอมแพ้มันก็มันจบครับใครจะไปเชื่อเลยครับว่าจากเดิมวันนั้นที่คุณพ่อเขาแซวเล่นๆว่าลูกของเขาคือเท่าแก่น้อยวันนี้อิทธิพัท์กุพงา์วณนิชได้กลายเป็นเท่าแก่น้อยอย่างสมบูรณ์แบบเลยครับ